อานิสงส์ของบทสวดพาหุงมหากา หลวงพ่อจรัญ บทสวดพาหุงเป็นบทสวดที่ประเสริฐ เนื่องจากกล่าวถึงเหตุการณ์ชัยชนะสูงสุดของพระพุทธเจ้า ชัยชนะที่ไม่ได้ใช้พละกำลังหรือปาฏิหาริย์ แต่อยู่เหนือมารผจญทั้งหลาย โดยใช้ธรรมะและความอดทนอดกลั้น อานิสงส์ของการสวดบทพาหุง จะทำให้ผู้ที่สวดเป็นประจำ เป็นผู้ที่มีสติและสมาธิ จิตใจเข้มแข็ง ชีวิตราบรื่น ประสบความสำเร็จ มีชัยชนะเหนืออุปสรรคและผู้ปองร้าย ทำให้บางครั้งมีผู้เรียกบทสวดดังกล่าวว่า บทสวดพาหุงชนะมาร ซึ่งเปรียบเสมือนคาถาแห่งชัยชนะ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือว่าเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด มีคุณค่ากว่าการให้ทานทั้งปวง หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นธรรมทานค่ะ ให้เสียงโดย ครูปู ดร.ลภัสวรินทร์ สันติวงศ์สถิต